สวัสดีครับทุกท่าน ผมแชมป์จาก Channel Dice Gaming ครับ วันนี้พบกับ Crusader นะครับ แต่ว่าจะมารีวิวสกิลอย่างเดียวนะครับ คือไม่ได้บอกว่าสายไหนเล่นยังไงนะครับ แต่หลักๆแล้วมันแบ่งเป็น 3 สายครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอีก 3 คลิปนะครับ ออกมาก็ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าตรงที่สกิลนะครับ เริ่มที่สกิลตอนเป็นนักดาบก่อนครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ที่ ถ้าเกิดเล่นเป็นสายวิทย์นะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นสาย agi ก็จะเป็นอัพดาบ2มือครับ ต่อมาครับตอนเป็น Crusader ครับ อันนี้ สกิลนี้ใช้เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มการป้องกันโจมตีของพวกธาตุ Holy ครับ ส่วนสกิลแถวนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ เพราะมีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้ครับ ผมเลยไม่ได้อัพให้ดู ก็คือเพิ่มป้องกัน Monster Demon นะครับ ต่อมาครับ Holy Cross เป็นสกิลโจมตีนะครับ ทุกอย่างเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอนหลังว่าเป็นยังไงครับ Grand Cross ครับ อันนี้คือสกิลหลักๆเลยของ Crusader นะครับ ที่แนะนำแล้วก็อันนี้ Devo ครับ หรือสกิลรับตีน เดี๋ยวจะมาโชว์ตอนหลังให้ดูอีกทีนะฮะ Auto Guard ครับ คือใช้แล้วเราจะสามารถมีโอกาสป้องกันแบบไม่โดน damage เลยนะครับ Shield Charge อันนี้คือพอทุบแล้วปุ๊บศัตรูจะกระเด็นครับ แล้วก็มีโอกาสติดมึน ต่อมาเป็น Shield Boomerang ส่วนใหญ่คนเขาใช้คู่กันนะครับ คือกระแทกกระเด็นแล้วก็ปาโล่ใส่ อันนี้เป็น Reflect ครับ ก็พอเราโดนโจมตีปุ๊บ ค่าเสียหายจะสะท้อนไปที่ศัตรูครับ อันสุดท้ายครับ Defense นะครับ ก็คือป้องกันการโจมตีระยะไกล ถ้าเกิดเราอัพเต็มปุ๊บ แล้วก็มันจะไม่ทำให้เราโจมตีช้าลงครับ แล้วก็สกิลสายหอก อัพเต็ม 10 นะครับ ถ้าเกิดคนเล่นสายหอก แล้วก็มี Spear Quick ครับทำให้โจมตีเร็ว ก็เดี๋ยวมาดูเป็นสกิลไปนะครับ อันนี้เป็น Auto Guard ครับ กด 1 ครั้งก็คือใช้นะครับ ถ้าเกิดกดซ้ำอีก1ทีก็คือมันจะยกเลิก ทีนี้มาดูกัน ถ้าเกิดมันได้ผลนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็น Auto Guard ก็คือจะไม่โดน damage นะฮะ อันนี้เป็น Reflect Shield ดูใช้คู่กันนะครับ จะเห็นได้ว่า มีสะท้อนนะครับ 100 108 ครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ใช้คู่กันได้ คือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างโกงทีเดียวครับ เหมาะสำหรับคนมีเงินนะครับ เพราะว่าปั๊มใช้ปั๊มเยอะอยู่เหมือนกัน นี้ลองลากให้ดูหลาย ๆ ตัวฮะ ก็จะเป็น damage อย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆ เป็นถ้าเกิดเข้าไปใน PVP นี่มีประโยชน์มากเหมือนกันครับ ถ้าบางคนไม่ได้เอาปั๊มมาสู้นะครับ โดนสะท้อนจนตาย อันนี้ Shield Charge นะครับทำให้กระเด็น แล้วก็ปาด้วย Shield Boomerang เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมี PVP ให้ดูนะครับ แต่เป็นแค่ใช้สกิลให้ดูนะครับ ไม่ได้สู้จริงๆ skill พระเอกของอาชีพนี้ครับ Grand Cross มันจะใช้เลือดเรา 20% นะครับ แต่ว่าแรงอยู่ ที่อันนี้ดูไม่ค่อยแรงเพราะว่าผมไม่ได้อัพเป็นสายแกนนะครับ อัพรวมๆ ถ้าโดนพวกผีดิบก็จะแรงขึ้นหน่อยนะฮะ skill นี้จะเล่นนี่ต้องใช้ดีๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดูปั๊มหรือว่ากดรัวๆนี้อาจจะลงไปนอนโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ข้อควรระวังครับ เวลาเราไล่ครับ มันทำให้ def เราน้อยลงนะครับ ทำให้เราโดน damage เยอะขึ้น Holy Cross ครับ ถ้าเกิดเด็กน้อยนี่ก็ไม่โดนนะครับ การโจมตีจะเป็นโจมตีธาตุศักดิ์สิทธิ์ครับ Spear Quick ครับ ต้องใช้หอกสองมือเท่านั้น แต่ก็ยังใช้ Grand Cross ได้อยู่ แต่ก็ใช้ skill พวกโล่ไม่ได้นะครับ สำหรับสายนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ ติดตามกันได้ ตอนนี้มาดูอีก skill หลักหนึ่งครับ คือ Devo ครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าสมาชิกปาร์ตี้เราโดนตี แต่ถ้าเกิดเรา Devo ไปปุ๊บ พอโดน damage เนี่ย damage มันจะเด้งมาที่เราครับ ไอคนที่เรา Devo นี่คือจะไม่เลือดลดอะไรเลยนะครับ ทีนี้เราสามารถใช้ตัว auto guard แล้วก็ reflect ได้ด้วยครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าถ้าเกิดโดนโจมตีเป็นไงบ้าง คนที่โจมตีเราก็จะโดน reflect ด้วยนะครับ คือเป็นข้อดีของอาชีพนี้เลยครับ ค่อนข้างโกงทีเดียว นี่นะครับ damage จะขึ้นที่เราครับ แล้วก็สามารถ reflect ได้ด้วย ระหว่างนั้นเราก็โจมตีได้ด้วยครับ ก็ส่วนใหญ่จะเล่นอย่างนี้นะครับ shield charge นะครับ แล้วก็มีปาใส่ หรือว่าวิ่งเข้าไป Grand Cross ก็ได้ครับ คือถ้าโจมตีไม่แรงจริงนี่เอาไม่ค่อยลงนะครับ อาชีพนี้ ยิ่งเวลาเล่นคู่ด้วย โอ้โห ไปคู่ฮันคู่วิอะไรเงี้ยครับ ถือว่าโอเคเลย ก็ลองดูกันครับ นี่เป็นการรีวิวสกิลก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวติดตามสายต่อไปครับ ผมจะทำเป็นสายหอกก่อนต่อด้วยสาย Grand Cross นะครับ แล้วก็สาย Guild War หรือว่าสาย PVP แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ